หลักสูตรวิทยาการเกษตรระดับสูง วกส เสาหลักองค์ความรู้คู่วงการเกษตรไทย
ครับสวัสดีครับผมนายทิติพงษ์เตระวานิชครับชื่อเล่นชื่อแมน อยู่วิทยาการเกษตรระดับสูงรุ่นที่สามนะครับ ปัจจุบันเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท Green Clover ส่งออกกระเจี๊ยบเขียวข้าวโพดอ่อนนะครับเราโดยการทำ contract farming กับพี่น้องเกษตรกรนะครับรับซื้อคืนในราคาประกันแล้วก็ส่งออกไปยังประเทศญี่ปุ่นครับ อีกตำแหน่งหน้าที่หนึ่งผมเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครมา สิบแปด ปี สี่ สมัยปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครครับสำหรับการพัฒนาทางด้านการเกษตรของไทยเนื่องจากผมทำบริษัทส่งออกสินค้าเกษตรก็คือกระเจี๊ยบเขียวข้าวโพดอ่อนส่งไปญี่ปุ่นเนี่ยนะครับในส่วนของการส่งออกสินค้าเกษตรไปยังต่างประเทศนี่นะครับทุกวันนี้แม้กระทั่งคือสหภาพยุโรปเองกีดกันการนำเข้าของเราเนี่ยเขาตรวจทั้งสารพิษตกค้างเขาตรวจถึงแมลงศัตรูพืชนะครับสองสิ่งนี้มันขัดแย้งกันโดยด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วนะครับจะไม่ให้มีศัตรูพืชไม่ให้มีสารตกค้างด้วยยากมากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าหากว่าเรารู้ทันนะครับเรารู้เรามีเรารู้ถึงข้อกำหนด เอ็ม อาร์ แอล นะครับ Maximum Residual Limit อย่างดีนะครับหรือแม้กระทั่งประเทศไทยเองก็สมควรที่จะมีการ set up ค่ามาตรฐานของสารพิษตกค้างที่ให้คงเหลืออยู่ได้เนี่ยอย่างชัดเจนเป็นรูปธรรมนะครับและมีค่ามาตรฐานที่ refer ถึงค่ามาตรฐานที่ประเทศนำเข้า set up ไว้เนี่ยผมว่าจะจะจะเกิดประโยชน์อย่างสูงกับภาคการเกษตรบ้านเราและจะทำให้พวกเราเนี่ยแก้ไขปัญหาในเรื่องของการส่งออกได้ในระยะยาวนะครับสำหรับอีกบทบาทหนึ่งที่ผมรู้สึกประทับใจแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมมาเรียนในหลักสูตรนี้เนี่ยนะครับพอผมทราบว่าหลักสูตรวิทยาการเกษตรระดับสูงเนี่ยเป็นหลักสูตรที่หลอมรวมนะครับผู้ที่ทำงานทางด้านการเกษตรในหลายภาคส่วนมาอยู่ร่วมกันเนี่ยแล้วผมเองเคยทำงานอยู่ในองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครซึ่งเราไม่ได้ทำแต่โครงสร้างพื้นฐานนะครับเราสนใจงานด้านการเกษตรของพี่น้องเกษตรกรด้วยครั้งหนึ่งเราเคยทำการรณรงค์ในการดักจับแมลงวันผลไม้หรือว่าแมลงวันทองที่ชาวบ้านเขา เป็นศัตรูของพืชผลทางการเกษตรเราเนี่ยนะครับเราจะสังเกตเห็นฝรั่งก็ต้องห่อพลาสติกนะครับแล้วก็เราก็จะเห็นว่าตัวชมพู่ก็ต้องห่อพลาสติกเมื่อก่อนเราเคยส่งออกชมพู่ไปประเทศจีนได้ตั้งเยอะแยะนะครับแต่ด้วย fruit fly หรือว่าแมลงวันผลไม้เนี่ยทำให้ทุกวันนี้เราไม่สามารถจะส่งออกชมพู่ไปยังประเทศจีนได้ตรงนี้เองวันนั้นเราแทบทางทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยก็เลยทำการรณรงค์ดักจับแล้วก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีเลยนะครับจากพี่น้องเกษตรกรแต่การที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือท้องถิ่นเนี่ยจะขยายกำลังการทำงานแบบนี้นะครับจะทำได้ยากมากถ้าหากว่าเป็นท้องถิ่นเดียวทำถ้าหากว่ามีการร่วมมือกันระหว่างกระทรวงเกษตรนะครับ กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับกับกระทรวงเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นกรมวิชาการเกษตรหรือหรือภาคส่วนอื่นๆเนี่ยมีการร่วมมือกันทำให้ท้องถิ่นเนี่ยสามารถดำเนินโครงการในลักษณะที่ส่งเสริมงานด้านการเกษตรกับพี่น้องเกษตรกรนะครับได้อย่างถูกต้องนะครับเพราะว่าท้องถิ่นทุกท้องถิ่นเนี่ยนะครับระมัดระวังมากเรื่องการใช้จ่ายงบประมาณการตรวจสอบจากสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยมีบทบาทสำคัญมากในการที่จะตัดสินใจทำโครงการต่างๆถ้าหากว่าท้องถิ่นสามารถที่จะทำโครงการในลักษณะการรณรงค์หรือว่าช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรได้แหล่งหนึ่งแห่งหนึ่งนะครับลองคิดดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าอบจเรามีเจ็ดสิบหกแห่งนะครับเทศบาลเรามี สองพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด แห่งเทศบาลตำบลนะครับอบตมีอยู่ ห้าพันสามร้อย แห่งไม่ต้องเยอะครับสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอทำโครงการเพื่อพี่น้องเกษตรกรในลักษณะนี้เนี่ยมันจะเกิด Impact อย่างมากกับการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรงบประมาณในแต่ละที่ไม่เยอะครับเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมทราบดีกระทรวงเกษตรก็มีข้อจำกัดในเรื่องของงบประมาณถ้าหากเราให้ท้องถิ่นนะครับเข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยเหลือแล้วก็ผลักดันช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรเนี่ยผมมั่นใจว่าจะมีอีกหลายโครงการทีเดียวนะครับที่จะสามารถช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรให้สามารถมีชีวิตและความเป็นอยู่มีต้นทุนทางการผลิตที่ถูกลงได้แล้วก็ประสบความสำเร็จในการทำการเกษตรยิ่งยิ่งขึ้นไปครับสำหรับสิ่งที่ผมอยากฝากถึงพี่น้องเกษตรกรนะครับก็คือว่าในทุกวันนี้เรามีภาวะปัญหาโลกร้อนเราจะเจอกับสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อยๆนะครับวันนี้พืชผลทางการเกษตรทำยากขึ้นนะครับการขาดแคลนอาหารเป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับบนวิกฤตมีโอกาสพี่น้องเกษตรกรในเมืองไทยเราอยู่ในสภาวะภูมิอากาศที่อยู่ในเขตร้อนเราสามารถปลูกพืชทางการเกษตรได้ตลอดทั้งปีแต่บนบนเงื่อนไขของความท้าทายที่เกิดขึ้นของ global warming หรือภาวะโลกร้อนนี้นะครับเราก็ต้องรู้ทันแล้วก็ปรับเปลี่ยนแล้วก็ตั้งรับให้ดีในการแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยเช่นกันนะครับหลักสูตรวิทยาการเกษตรระดับสูงรุ่นที่สามนะครับที่ผมได้มีโอกาสเข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิกเนี่ยผมรู้สึกภาคภูมิใจนะครับแล้วก็ดีใจมาก เรามีผู้นำจากหลากหลายองค์กรจากหลายภาคส่วนนะครับทาง ภาครัฐก็มีผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านที่น่าเคารพน่านับถือมากๆนะครับท่านก็ให้คำแนะนำช่วยเหลือพวกเราเป็นอย่างดีนะครับได้เรียนรู้วิทยาการการเกษตรสมัยใหม่จากเพื่อนร่วมรุ่นนะครับได้เปิดหูเปิดตานะครับได้รู้เห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านปศุสัตว์ประมงนะครับแล้วก็งานเกษตรที่เราทำอยู่เพราะฉะนั้นหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่สมบูรณ์มากๆในด้านการเกษตรนะครับจึงอยากแนะนำเลยครับสำหรับของที่นำมาฝากพี่ๆเพื่อนๆในวกสสามทุกท่านนะครับก็คือวันนี้เป็นผักที่บริษัทผมทำนะครับเราก็ส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรในการทำกระเจี๊ยบเขียวแล้วก็ข้าวโพดอ่อนนะครับเพื่อการส่งออกนะครับกระเจี๊ยบเขียวนี้เนี่ยนะครับ เราควบคุมสารพิษตกค้างเป็นอย่างดีนะครับปลอดภัยจากสารพิษตกค้างนะครับเป็นยาระบายอ่อนๆขับพยาธิตัวจี๊ดป้องกันมะเร็งลำไส้นะครับเป็นพืชที่คนญี่ปุ่นเนี่ยนิยมรับประทานมากๆเราส่งออกในปริมาณที่มากพอสมควรนะครับต่อปีเป็นสิ่งที่อยากแนะนำให้พี่ๆน้องๆนึกถึงนะครับเห็นกระเจี๊ยบเขียวเมื่อไหร่นึกถึงผมนะครับนายแมนทิติพงษ์เตระวานิชครับ ฝากทุกท่านด้วยนะครับ
เลิศชัยวงศ์ชัยสิทธิ์ครับ ชื่อเล่นชื่อเลิศนะฮะวกสสามกลุ่มมังกรนะครับ ปัจจุบันนี้ ทำงานบริหารอยู่บริษัท Aero Syndicate จำกัดมหาชนนะฮะอีกบริษัทหนึ่งเป็นบริษัทเปรมสุขฟาร์มทำเกี่ยวกับเกษตรออร์แกนิกนะครับมีฟาร์มอยู่สองที่อยู่ที่นครนายกกับที่เชียงใหม่นะฮะก็หลักๆนี่จะเป็นพืชผลเกษตรอินทรีย์ซะส่วนใหญ่เนื่องจากว่า เราทำเกี่ยวกับไอ้เกษตรสุขภาพนะฮะเป็นเกษตรอินทรีย์ ก็ต้องการให้ทุกคนมีความสุข ก็เลยตั้งชื่อว่าเปรมสุขฟาร์มความสุขในเรื่องของสุขภาพไม่ป่วยไม่ไข้นะฮะแค่นั้นก็มีความสุขแล้วฮะ อาหารสุขภาพต้องมีอาหารที่มีสุขภาพนะฮะปราศจากสารเคมีอะไรพวกนี้ฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นพืชผลด้านผักผักสดนะฮะ อย่างเช่นพวกมะเขือเทศพวกผักสลัดผักสวนครัวอะไรอย่างเงี้ยฮะทุกอย่างก็ปลูกด้วยระบบออร์แกนิกเกษตรออร์แกนิกนะฮะปกติก็มีส่งตามสมาชิกนะฮะแล้วก็มีร้านอาหารที่เขาเน้นเรื่องสุขภาพสมาชิกส่วนใหญ่เราเราร่วมทำกับไอ้ เอส ซี จี นะฮะ ขนส่งไอ้ยามาโตะที่เป็นแมวดำนะฮะทำเรื่องของ Farm to Table นะก็คือผักสดส่งถึงบ้านเลยนะฮะส่วนใหญ่เราก็จะส่งเป็นกลุ่มสมาชิกซะส่วนใหญ่ ก็มีลูกค้าพอสมควรนะฮะเพราะลูกค้าที่ เน้นเรื่องสุขภาพสนใจเรื่องของความปลอดภัยของอาหารอะไรอย่างเงี้ยฮะเราจะมีวางแผนการปลูกกับจำนวนสมาชิกที่เรามีอยู่นะฮะถ้ามีเกินเหลือแล้วเนี่ยบางทีเราจะส่งออกไปที่ร้านอาหารหรือ ตลาดนะฮะช่องทางตลาด ทั่วๆไปฮะ อย่างเช่น ตลาดเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็มีไปออกบูธออกอะไรพวกเนี้ยฮะการปลูกพืชออร์แกนิกนี่ ปัญหายากอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ โรคพืชและแมลงนะฮะ แล้วก็หาผู้เชี่ยวชาญคนที่มีความรู้ในการปลูก พืชพืชออร์แกนิกจะค่อนข้างมีน้อยนะฮะ ข้อเสียคือราคาแพงแล้วคนไม่คนเปรียบเทียบไม่ออกว่าข้อดีของผักที่ปลูกจากออร์แกนิกกับผักที่ปลูกจากเคมีเนี่ย มันมีความแตกต่างกันยังไงแพงเพราะว่า เรื่องของการป้องกันแมลงก็ดีนะฮะ แล้วก็เรื่องปุ๋ยที่ เราใช้ในมีข้อจำกัดในการใช้ปุ๋ย หรือว่าวัสดุปลูกทั้งหลายเนี่ยนะฮะ ตรงนี้จะเป็นอุปสรรคทั้งหมดเลย ออร์แกนิกเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วมันย่อมดีกว่าสุขภาพนะฮะการปลูกพืชออร์แกนิกเนี่ย มันก็ต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นเราไม่ใช้ยาฆ่าแมลง บางทียาฆ่าแมลงอาจจะไปฆ่าแมลงชนิดอื่นที่เป็นแมลงชนิดดีก็ได้หรือพวกนี้ฮะแล้วก็ไม่มีสารตกค้างในดินนะฮะ มันก็จะเป็น เกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากที่สุดแล้วฮะก็อยากให้ผู้บริโภคเนี่ยอย่ามองแค่ราคาใช่แล้วก็มองถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็ รักษาดินฟ้าอากาศ ที่ดีให้กับลูกหลาน แน่นอนผักออร์แกนิกเนี่ยเนื่องจากว่าไม่มีสารเคมีเลยเราเราไม่ต้องเสี่ยงกับการรับสารเคมีที่เรามองไม่เห็นเข้าไปนะฮะปลอดภัยกับร่างกายแน่นอนนะฮะแล้วดีกับสุขภาพตรงนี้แน่นอน โดยที่เราอาจจะไม่ ซื้อแพงหน่อยแต่จะอาจจะไม่ต้องไปซื้อค่ายาไม่ต้องจ่ายค่ายาค่ารักษาพยาบาลนะฮะ ก็ ต้องการ รู้จักเพื่อนๆแล้วก็ความรู้เกษตรหลากหลายมากขึ้นนะฮะได้เพื่อนๆที่อยู่ในวงการเกษตรพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันนะฮะก็มีนะฮะได้ความรู้จากไอ้ไอ้เพื่อนๆที่ทำเกษตรที่ต่างกันแล้วก็ได้เพื่อนต่างวัยที่อาจจะมีแชร์ความรู้ประสบการณ์ด้วยกันนะฮะที่มาปรับปรุงเผื่อใช้กับ ในฟาร์มของเราเองนะฮะ เพื่อนร่วมรุ่นนี่น่ารักมากครับพูดภาษาเดียวกันคือภาษาในวิชาการเดียวกันอะไรพวกนี้ครับ หัวข้ออะไร เรื่องของเกษตรอะไรพวกนี้ฮะคือคุยกันเข้าใจ เข้าใจรู้เรื่องอะฮะคิดว่ายังมีหลายเรื่องที่ต้องปรับปรุงอยู่นะครับ อย่างเช่นการให้ความคุ้มค่าในการใช้พื้นที่ในการเพาะปลูกนะฮะเรื่องของโลจิสติกการขนส่งพืชผลอะไรต่างๆคิดว่ายังต้องมีช่องว่างที่จะต้องพัฒนาอีกเยอะพอสมควรนะฮะ แล้วก็เทคนิคการปลูกพืชต่างๆของแต่ละแต่ละชนิดนะฮะ
สวัสดีครับผมสมบูรณ์สิริตระกูลชัยนะฮะชื่อเล่นชื่อบูนนะครับ ปัจจุบันก็เป็นประธานบริหารของบริษัทเบสพาเลทนะฮะทำเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ครับอสังหาจะกว้างหน่อยนะฮะก็มีตั้งแต่บ้านตึกแถวทาวน์เฮาส์บ้านเดี่ยวคอนโดธุรกิจอสังหาช่วงนี้ก็ลำบากนิดนึงครับ <laughs> เพราะว่าอสังหาเวลามันสร้างมันก็สร้างไปเรื่อยๆขายหมดแล้วก็สร้างใหม่โครงการมันแต่ละโครงการจะไม่เหมือนกันเพราะเราทำโครงการหนึ่งก็ใช้ชื่อหนึ่งโครงการหนึ่งก็ชื่อหนึ่งเหมือนบริษัทหลักของเขาคือบริษัทหลักคือบริษัทนี้ทำโครงการก็เป็นโครงการไปนะครับ นะฮะสมมติว่าเราทำคอนโดก็ต้องใช้คอนโดอันนึงบ้านเดี่ยวก็อันนึงทาวน์เฮาส์ก็อันนึงอย่างนี้นะครับคือปกติทำธุรกิจอสังหานะฮะก็อยากจะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรนะฮะถึงสนใจในหลักสูตรของวกสซึ่งรุ่นพี่ๆที่ก็เรียนมาก็บอกว่าต้องมาเรียนวกสให้ความรู้กับพวกเราได้มากทั้งที่เราไม่ได้อยู่ในอาชีพนี้นะครับมุมมองเกษตรกรรมผมว่ามันดีนะฮะใช่ไหมฮะโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยเกี่ยวกับเกษตรเนี่ย เพราะว่า ด้านต่างประเทศอะไรก็สนใจกันทั้งนั้นและทุกประเทศเวลานี้ก็สนใจในเรื่องของเกษตรนะฮะเท่าที่ดูนะฮะภาพรวมของเกษตรน่าจะดีครับ นะฮะถึงสนใจนะครับเหตุผลที่เรียนหลักสูตรนี้เพราะว่าอยากอยากทราบอยากจะมีความรู้ให้มันลึกลงไปอีกครับ เพราะเราปกติเราไม่มีความรู้ด้านเกษตรมันก็ จะรู้อีกพื้นๆแบบหนึ่งพอมาเรียนแล้วถึงจะรู้ว่าเกษตรนี่มันเป็นยังไงมาดูงานต่างๆแล้วว่ามีประโยชน์มากสำหรับคนที่ไม่มีความรู้นะครับ ฉะนั้นก็เชิญชวนให้เพื่อนๆที่ยังไม่ได้เรียนเข้ามา ศึกษาดูความประทับใจกับเพื่อนซึ่งดีมากนะฮะซึ่งแต่ละหลักสูตรที่เคยเรียนมามันก็จะไม่เหมือนกันในหลักสูตรของเกษตรเราก็จะได้รู้จักกับเพื่อนที่ทำเกี่ยวกับเรื่องการการเกษตรก็ให้ความรู้กับเพื่อนฝูงดีนะฮะมีอะไรก็ปรึกษาได้ก็ขอขอบคุณครับวกสสาม
ด้วยความปรารถนาดียิ่งจากสมประสงค์สหวัฒน์พี่ช้าง ประธานกลุ่มวายุภักษ์หลักสูตรวิทยาการเกษตรระดับสูง วกสรุ่นที่ สาม กรรมการผู้จัดการบริษัทวนชัยพาเนลอินดัสทรีจำกัด ในเครือบริษัทวนชัยกรุ๊ปจำกัดมหาชน สมาชิกกลุ่มวายุภักษ์หลักสูตรวิทยาการเกษตรระดับสูง วกสรุ่นที่ สาม